ทุกท่านนะครับเพราะว่าผมทีนะยังไม่มีชื่อ channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกมไมค์ครับวันนี้ผมจะมาพาทัวร์เซิร์ฟของผม ที่ผมเพิ่งสร้างมาเออไอรอยระเบิดนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเป็นรอยที่ผมเล่นปืนใหญ่ ใครจะมาเล่นก็ได้นะอย่าให้ลิงก์อย่าให้ลิงก์ไว้ข้างล่าง นะครับล่างวิดีโอ ดื่มกันเฮ้ย กดระยาเว้ย เมาไม่เลิกนะเอ้ยเฮ้ยบ้าเปล่า โอ้ยเด็กกูสตูนไม่ได้ไงโอ้ยกดอีก ไอวิชั่นอยู่ไหน นี่เปล่า ดื่ม เออใช่เด้อ น่าจะมาทัวพาเทิร์ฟก่อนอื่น นายมาทำอะไรที่ระเบิดของฉัน เนี่ยระเบิดของแกเหรอนายหน่อยแน่ มาที่ระเบิดของฉันเออนี่คือเซิร์ฟผม บ้านเลย เดี๋ยวเขาบอกบ้านก่อนเลย นี่คือบ้านผมที่ผมยิงอย่าบอกบ้านไหนผม นี่บ้านของผม นี่บ้านใครไม่รู้ที่เข้ามาในเซิร์ฟผมเมื่อตอนนั้น ผมก็ยังไม่รู้เลยใครเข้าเซิร์ฟมาอ่าซอมบี้เดเลยเลย นี่คือเขาที่ปลูกไว้โอ้โหฟาร์มเขา เขาเขาบอกว่า พี่ แล้ว เขาฟาร์มพี่เหรอ เอออย่าบอกนะ รู้ไหม ถ้าใครเข้าไปมันจะโจ้ นี่ฟาร์มของผมเอง จบกันอีกจบเลยนะ เขาเรียกว่าชีวิตอะจบสภาพดู นี่คือไปดูป้ายดูป้ายกัน ดูป้ายที่คุณจะเข้ามาแล้วคุณจะเจอเป็นอันแรก ก็คือคุณจะเกิดตรงนี้ ตรงไหนวะจำได้ ยินดีต้อนรับเฮ้ยแป๊บนึงคุณจะเจอป้ายนี้ครับ อ้ายกดผิดตลอดเลย ขอต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟของผมนะครับทีนะ แล้วคุณก็เดินไปทางนี้ แล้วเจอป้ายบอกแค่รถไฟนะครับรถไฟเองเล่นนะ ไหนวะป้าย ป้ายอยู่ไหนวะเอ้ยเขียนป้ายเองบอกไม่ได้ เขียนป้ายเองมองไม่เห็นป้ายเออนี่ไง รถ รถไฟนั่งเล่น ได้ อีไอตรงนั้นก็เป็นประตูล่องหนที่ผมตั้งมาไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ล่องหนหรอกหรอเข้าไปเอ้ยไม่เข้าไม่ได้วะ เอ้ยทำไมเข้าไม่ได้เอ้ยตี creeper ถึงด้วย ก็คงรู้กันนะ นี่คือฟาร์มไม่อัตโนมัติ อยากรู้ไหมไม่อัตโนมัติเพราะอะไร ทำเป็น ถ้าฟาร์มอัตโนมัติได้เห็นนะเอ้ยเกือบเกือบเกือบไอตรงนี้ผมจะจะไป spawn skeleton ถูกนะนี่ฟาร์มไม่อัตโนมัติเฮ้ยใครมาเหยียบวะ ใครมาเหยียบ ใครมาเหยียบบอกมาซะดีๆ ถ้าใครบอกมาข้าจะวิธีกูดให้เจ้าเลย ใครมาเหยียบของข้า ขอเดานะ อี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 ไม่อยากพูดไอ้ซอมบี้ นี่ฟาร์มไม่อัตโนมัติอะไรก็ไม่มีอะไร มีแค่น้ำที่ไหลมาโชคโชค อนาคตผมก็ทำเองฟาร์มอัตโนมัติ ไม่ค่อยอัตโนมัติเท่าไหร่นะ เออนี่ฟาร์มไม่ใช่แฟนก็ได้นะคะไม่ใช่แฟนก็ได้เออ เออ เฮ้ยว่าไง นายมาทัวร์เหรอใช่แล้วใช่แล้ว นายมาทัวร์นายก็ต้องโดนอย่างนี้นายไม่มีบัตรเข้า แมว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  ไปทัวร์บ้านแฟนเดี๋ยว เดี๋ยวมันทำ ไอ้นายมันทำอะไรนี้ฮะ กระโดดเตะขี้เอ้ยกล่องด้วย เอาเฮ้ยทำไมเปิดไม่ บะ เปิดเองแม่ง มันผมก็เป็นบ้านเพชรแล้วไม่มีอะไรเลยนี่ส่วน นี่ ครับผมมันพา ไอ้ตรงนี้ถ้าคุณเปิดได้คุณจะได้นี่ ยิงธนูไปเลย ผมจะมาใส่ทุ คุณที่ขุดได้แล้วนี่ไงถ้าเปิดอย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้ห้ามปิดห้ามเกียน เอา พี่พี่คงบอกพี่พี่แล้วป้ายบอกว่าเกียนอยู่ไหนถ้าไม่มีผมเกียนนะอยากรู้อยู่ไหนนี่ นี่ครับ ทีนะครับอีอี ถ้าใครเข้ามาในเซิร์ฟผมห้ามเกียนนะครับ ใครอย่างนี้แล้วห้ามเกียนนะครับถ้าใครเข้ามาลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมมาบอก เดี๋ยวบอกให้เอ้ยว่าไงโอ้ยโดนด้วย เดี๋ยวทิ้งเข้าแล้วครับอืมเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แป๊บนึง ออกไปก่อนเลยลิงก์เข้าใช่ไหม ตามนี้เลยตามนี้เลย ตามนี้เลยตามนี้เลยตามนี้เลยขอเปลี่ยนชื่อใหม่ได้ไหมวะ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อได้นะ ไม่เป็นเลยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมอะ โอ้ย เปลี่ยนชื่อก่อนนะครับลิงก์ดาวน์โหลด name ชื่อเซิร์ฟนะครับ T A E Channel T A V T T V อ่ะ ลิงก์ดาวน์โหลดก็นี่แหละ อะไรโหลดได้เลยครับผมไม่สนใจแค่นี้